สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมพัฒนาการพันธุกรรมพ่อกับลูกนะครับ ของเจ้าหมูทองครับ พ่อกับลูกครับ ลูกอยู่โน่นครับ พ่อกับลูก นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ การให้โครงสร้างแล้วก็สีครับ ดูครับ ชีทแล้วก็โครงสร้าง นี่ ดูครับ เทียบเอาเลยครับ พ่อกับลูก นี่ครับ โครงสร้างสีแข้งขา นี่ครับ นี่อยู่นิ่งเลย ดูครับ นี่ครับ เปรียบเทียบกันดูครับ พ่อกับลูก ตอนนี้ก็ลูกเขาก็ท้อง KF แล้วนะครับ KF 31 ครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ พ่อ ลูก แต่ไม่สบายนี่ หายมานี่เปลี่ยนสีครับ เข้มเลยครับนี่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ